สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ มาพอกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่ สอง กันยายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องนะครับเมื่อวานนี้หลายท่านอาจจะโชคดีกับ หกศูนย์หก บน เก้าสี่ ล่างเนาะพี่น้องนะครับผมหลายท่านอาจจะบ่ถือนะครับ ผู้ใดถือก็แสดงความดีใจนำผู้ใดบ่ถืองวดนี้เฮามาสู่กันต่อมาลุ้นกันใหม่พี่น้องดวงเฮาอาจจะมาบ่ทันได้ฮอดเนาะพี่น้องเนาะนะครับก็มีหลายสำนักที่ดอลลาร์ได้นำเสนอไปนะครับผมมีทั้งสำนักเขาสำนักหลุดนะครับบ่ว่าจะเขาจะหลุดก็จะตามมาให้พี่ให้น้องท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมเป็นแนวทางกันคือเก่านะครับมักชอบสำนักใดเลือกสำนักนั้นเป็นสำนักหลักพี่น้อง ส่วนสำนักอื่นๆนะครับเฮาก็เบิ่งเป็นแนวทางประกอบกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับดอลลาร์ได้นำเสนอไปแล้วนะครับชุดตองงวดของพ่อช่างคมขันผู้ใดยังให้ในเบิงสามารถเข้าไปติดตามรับชมได้ ทั้งสองช่องทางพี่น้องนะครับว่าจะเป็นคลิปวิดีโอสั้นแล้วก็คลิปวิดีโอยาวเนาะพี่น้องขันอยากเบิ่งแบบจ้อๆจันๆสั้นๆนะครับเข้าไปเบิ่งช็อตคลิปวิดีโอสั้นนะครับคุยกันบ่เกินหนึ่งนาทีเห็นตัวเลขเลยนะครับขันผู้ใดอยากรู้รายละเอียดบ้างเล็กน้อยนะครับเข้าไปติดตามรับชมในคลิปวิดีโอยาวนะครับผมฝากไว้นำถึงสองช่องทาง คลิปนี้นะครับดารามีตัวเลขแนวทางของเซียนสองดาวนะครับมานำเสนอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับผมงวดที่ผ่านมานะครับ ตัวเลขแนวทางของเซียนสองดาวนะครับก็เข้าที่ตัวกลับพี่น้องนะครับ ผมนี่ครับ ได้ข้อมูลมาจากทางทีมงานนะครับได้กรุณานำส่งมาให้ นะครับเซียนสองดาวให้มาเป็นเลขวิ่งกับเลขจับคู่พี่น้อง บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับ ผมเข้าที่ หกศูนย์ศูนย์หกนะครับจะเข้าตัวกลับด้วยพี่น้อง เพราะว่าเลขที่ออก หกศูนย์หกกับเก้าสี่นะพี่น้องเนาะ ส่วนล่างนะครับผม เกือบเข่าเกือบแตกอีกนะครับเพิ่นจับคู่ให้ฮอดเก้าสามนะครับเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามขันจับเก้าสี่อีกเนาะพี่น้องนะครับแตกบนล่างเลยงวดนี้มาตามกันต่อนะครับผมเดี๋ยวด้านล่างที่ขึ้นหน้าจอให้เบิ่งเลยก็แล้วกันนะครับบ่ต้องเสียเวลากันโดดนะพี่น้องนะนะครับผมอ่าขึ้นหน้าจอมาเลยข้างๆกันเลยนะพี่น้อง นี่ครับผม เป็นตัวเลขแนวทางของเซียนสองดาวนะครับ ที่ทางทีมงานได้กรุณานำส่งมาให้เพิ่นปล่อยมาให้ก่อนก็คือเลขวิ่งบนนะครับผมแล้วก็จับคู่ไม่พร้อม เดี๋ยวเราลอกให้เบิ่งไปนำกันพี่น้อง นะครับงวดวันที่ สิบหก กันยายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เซียน สองดาวอ๋อ ครับผม งวดวันที่ สิบหก เดือนเก้านะพี่น้องหกเจ็ด นะครับ ปล่อยชุดบนมาก่อนนะครับผม น่าสนใจน่าติดตามพี่น้องนะครับ บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับ วิ่ง หกกับเจ็ดนะครับ วิ่งตัวเก่าคืองวดที่ผ่านมาเลยพี่น้องนะครับ วิ่งหกกับเจ็ด นะครับผม จับคู่ให้หาคู่หาชุดพี่น้อง นะครับ ห้าคู่ห้าชุดมี หกสามนะครับ หกสี่ เจ็ดสามนะครับ เจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดห้า นี่ครับผม จับคู่มาให้ ห้าคู่ห้าชุดนะครับด้านล่างเว้นไว้เพื่อเพิ่นปล่อยล่างมากก็จะได้มาเขียนต่อให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันอีกนะพี่น้องนะครับผม สำนีพี่น้องนะครับปล่อยมากก่อนก็คือชุดบนอ่าลืมเขียนบน นะวิ่งบนบนตรงนี้ อ่านะครับผม แคปหน้าจอเลยพี่น้อง นะครับผมพิจารณาเป็นอีกหนึ่งแนวทางกันแล้วกันนะครับผมขันมากันชอบตรงใจโดนใจจังเอาไปตัดสินใจในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะพี่น้องเนาะขอบพระคุณทางทีมงานนะครับที่ส่งนำตัวเลขแนวทางมาให้กับดอลลาร์ ชาแนลเอามาฝาก เอฟ ซี นะครับผมแล้วก็ขอบพระคุณคุณพ่อเซียนสองดาวนะครับที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆให้กับ เอฟ ซี ให้กับแฟนคลับนะครับผมแล้วก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลลาร์ ชาแนลขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆกันคู่ผู้ทุกคนถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนำที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่พลาดชมคลิปใหม่ๆแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องอย่าลืมรอติดตามรับชมคลิปหน้าว่าดอลลาร์จะมีตัวเลขแนวทางจากสำนักใดมานำเสนอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกนะครับคลิปนี้เป็นของ เซียนส่องดาวงวดวันที่สิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องปล่อยมาให้ชุดบนอย่างเดียวก่อนนะครับผมแคปหน้าจอเลยแล้วพบแล้วพอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ